ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเห็นอาการของซ่งยี่เฉินเฉินเซี่ยงจึงเก็บผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าทันทีเขาสกัดกลั่นมันขึ้นมาทำให้คุ้นชินกับแสงสว่างของมันแล้วหากเป็นคนอื่นที่พบเห็นมันครั้งแรกย่อมมีอาการเช่นซ่งยี่เฉินซึ่งเขาลืมนึกถึงประเด็นนี้ไปสนิท พี่ชายซ่งต้องขอโทษจริงๆเป็นเพราะข้าคุ้นชินกับแสงของมันแล้วจึงลืมคิดเกี่ยวกับผลกระทบที่ท่านจะได้รับเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ซ่งยี่เฉินลืมตาขึ้นเขารู้สึกยินดีที่เฉินเซี่ยงประสบความสำเร็จในการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าจนมองข้ามอาการเจ็บปวดที่ดวงตาและด้วยผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าอันร้อนแรงของเฉินเซี่ยงจะสามารถฟื้นฟูอำนาจพลังแห่งแท่นบูชาตะวันเทพได้อย่างรวดเร็ว เจ้าสกัดกลั่นมันด้วยเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นช่างเก่งกาจยิ่งนัก ซ่งยี่เฉินอุทานอย่างชื่นชม ที่ไหนกัน ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการสกัดกลั่นที่ยาวนานมากและข้าเบื่อแทบแย่เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มในความเป็นจริงเขาสกัดกลั่นผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าเป็นเวลาหลายร้อยปีซึ่งมันทำให้เขาเหนื่อยหน่ายอย่างที่สุดแต่ยังดีที่มีฟงเคอเอ๋ออยู่เป็นเพื่อนคุย พวกเราไปกันเถอะเฉินเซี่ยงกล่าวไม่รู้เลยว่าไอ้พวกตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลกำลังทำสิ่งใดอยู่ ซ่งยี่เฉินพยักหน้าหลังจากนั้นเขาได้นำพาเฉินเซี่ยงไปหาคู่แฝดเหมยจริงที่กำลังรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า ปัจจุบันคู่แฝดเหมยจริงมีผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าไม่มากนักเนื่องจากพวกนางได้ส่งมอบให้เฉินเซี่ยงใช้กลั่นสร้างผลึกจากพันผลึกจากพันดิหมื่นเต๋า เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหาโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งและไม่ว่าอย่างไรพงไพรตะวันเทพก็เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ จึงคาดการได้ว่ายังมีผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้เก็บเกี่ยวได้อีกมากมายนัก ในยามนี้ฟงเคอเอ๋อกำลังใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ากลั่นสร้างถุงมือขนาดเล็กโดยที่มีลักษณะเป็นกรงเล็บแหลมคมตามคำร้องขอจากคู่แฝดเหมยจริง คู่แฝดเหมยจริงออกแบบถุงมือเหล่านี้สำหรับหนูกลืนสวรรค์หากพวกมันสวมใส่ถุงมือนี้ก็จะสามารถขุดแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นการรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าของพวกนางจะเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ปัจจุบันฟงเคอเอ๋อไม่ได้รู้สึกเสียดายที่จะใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ากลั่นสร้างอุปกรณ์สำหรับหนูกลืนสวรรค์แต่หากปรมาจารย์กลั่นสร้างแห่งเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าที่นางมักคุ้นได้รับรู้เรื่องนี้ ก็เห็นทีว่านางจะต้องถูกตำหนิเป็นแน่แท้ เจ้ากลั่นสร้างมันสักสองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ชุดก็พอแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเจ้า แน่นอน ฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มยินดีเพราะการใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ากลั่นสร้างอุปกรณ์ต่างๆถือเป็นการฝึกฝนของนางเช่นกัน นอกจากนี้นางต้องการให้หนูกลืนสวรรค์รวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจำนวนมากเมื่อถึงเวลาที่มีผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามากพอ นางจะเปิดตัวมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพอีกครั้งเพื่อควบแน่นมุกเพลิงตะวันเทพสำหรับตนเอง ต้องทราบด้วยว่าครั้งที่อยู่ภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลาสามระดับ นางได้กลืนกินเม็ดยาคลั่งและเม็ดยาแปรผันสถานพิภพจนทะลวงระดับสู่ขอบเขตพลังสถานพิภพได้สำเร็จและเป็นที่แน่นอนว่านางบ่มเพาะด้วยวิญญาณสถานพิภพจากแม่น้ำวิญญาณชั้นที่สาม ดังนั้นนางจึงต้องการมุกเพลิงตะวันเทพสำหรับส่งเสริมพลังเพลิงเพื่อให้สามารถหลอมละลายผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าได้อย่างเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินออกเดินทางด้วยกระจกเทพหกวิถีหลังจากผ่านพ้นม่านพลังทั้งเก้าชั้นเฉินเซี่ยงก็ได้เปิดทางผ่านมิติเข้าสู่ช่องอุโมงค์ลับแห่งพระราชวังใต้พิภพ เขาไม่ได้เปิดทางผ่านเข้าถึงตำแหน่งของแท่นบูชาในทันทีเพราะเกรงว่ากลุ่มคนจากตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลอาจอยู่ที่นั่นหากเป็นเช่นนั้นพวกเขาจะต้องตกท่ามกลางวงล้อมของพวกมันและมันถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ยามนี้พวกเขามาหยุดอยู่ผนังหินอันเป็นตำแหน่งเดิมที่พวกเขาเคยแอบฟังชายชราคู่พี่น้องพูดคุยกัน ข้าคิดว่าไม่มีใครอยู่ด้านใน ซ่งยี่เฉินสื่อสารกับเฉินเซี่ยงผ่านทางกระแสจิตดูเหมือนพวกมันยังไม่ได้เข้ามาที่นี่ อืมมข้าจะทดลองสื่อสารกับจิตวิญญาณแท่นบูชาผ่านกระแสจิตดูก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวจากนั้นเขาก็ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ทดลองติดต่อกับจิตวิญญาณแท่นบูชาผ่านไปไม่นานจึงได้รับการตอบกลับ เจ้าอันธพาลน้อยในที่สุดเจ้าก็กลับมาเจ้าประสบความสำเร็จการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าหรือไม่ จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวถามด้วยความคาดหวังแต่ถึงกระนั้นเขาก็คิดว่าเฉินเซี่ยงจะยังกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้ไม่ครบตามจำนวน ข้าประสบความสำเร็จแล้วสถานการณ์ทางฝั่งท่านเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามคนของตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลเคยเข้ามาที่นี่แล้วหรือยัง พวกมันเพิ่งเข้ามาที่นี่ก่อนหน้านี้ที่สำคัญพวกมันมากันหลายคนแต่ดูเหมือนจะแตกคอกันเอง ตอนนี้พวกมันออกไปแล้วและปิดผนึกทางเข้าเอาไว้จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะแน่นอนว่าไอ้พวกงั่งเหล่านั้นไม่รู้ว่าที่นี่มีเส้นทางลับ เป็นเรื่องดีที่ท่านยังปลอดภัยข้ากังวลว่าท่านจะถูกทำลายไปแล้วเสียอีกหากเป็นเช่นนั้นความพยายามของข้าจะเป็นเรื่องเสียเวลาเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความผ่อนคลาย เจ้าอันธพาลน้อยอย่าริอ่านประเมินข้าต่ำเกินไปจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวต้องบอกเลยว่าข้าเข้าขั้นไร้เทียมทานก็ว่าได้ ว่าแต่เจ้าประสบความสำเร็จในการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิจริงๆใช่ไหม แล้วอีกนานแค่ไหนเจ้าจึงจะกลั่นสร้างได้ครบทั้งหมด จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวถามหากเฉินเซี่ยงกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้จริงๆต่อให้นานแค่ไหนเขาก็สามารถรอได้เพราะเขาเชื่อว่าจะไม่มีใครสามารถทำลายแท่นบูชาลงได้ ข้ากลั่นสร้างทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้าต้องทำเช่นไรต่อ หรือจะให้ข้าวางมันลงบนช่องติดตั้ง เฉินเซี่ยงถาม เจ้าพูดจริงหรือนี่ จิตวิญญาณแท่นบูชาไม่อยากเชื่อเสียทีเดียวเนื่องจากเฉินเซี่ยงเพิ่งมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับการส่งเสริมพลังเพลิงเมื่อไม่กี่วันก่อนหากว่าเฉินเซี่ยงกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าได้ครบแล้วจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่ง แน่แน่นอนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ข้าคงไม่กล้ามาล้อเล่นกับท่านหรอกเฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะแม้จะดูเหมือนข้าประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่อันที่จริงข้าใช้เวลากลั่นสร้างมานานกว่าห้าร้อยปีภายใต้เขตแดนพลังกาลเวลา ห้าร้อยปีถือว่านานมากจริงๆจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวยามนี้เขาเชื่อโดยสนิทใจแล้วเพราะฉุกคิดได้ว่าเฉินเซี่ยงอย่างถึงกฎพลังการเวลา เจ้าเข้ามาเงียบๆหลังจากวางผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าบนช่องติดตั้งก็เป็นอันเรียบร้อยจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าว หลังจากติดตั้งผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าแล้วพวกตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลจะสามารถดึงผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าออกไปหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างเป็นกังวลเพราะตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลกำลังอยู่ด้านนอกและพวกมันอาจเข้ามาที่นี่ได้ทุกเมื่อ ไม่ต้องกังวลพวกมันไม่สามารถเอาผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าออกไปได้จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าว เข้าใจแล้วข้าจะเข้าไปเดี๋ยวนี้ กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงนำพาซ่งยี่เฉินทะลุมิติเข้าถึงแต่แล้วจู่ๆจิตวิญญาณแท่นบูชาได้ส่งกระแสจิตขึ้นว่าช้าก่อนดูเหมือนพวกมันกำลังจะเข้ามาที่นี่ แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินเข้าถึงด้านในแล้วและยามนี้พวกเขาได้ยินเสียงพูดคุยดังขึ้น ราชันจันทราเทพเจ้าค้นพบสถานที่แห่งนี้แต่ไม่คิดจะบอกกับข้าเสียอย่างนั้นเจ้าของเสียงคือจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลยามนี้มันกล่าวด้วยน้ำเสียงปกติดูเหมือนไม่มีความรู้สึกขุ่นเคืองแต่อย่างใด พี่ใหญ่ข้าปิดบังเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะต้องการทำให้ท่านรู้สึกประหลาดใจหรอกหรือ ข้าตั้งใจว่าจะมอบผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้แก่ท่านแต่ไม่นึกเลยว่าท่านจะค้นพบเสียก่อนราชันจันทราเทพกล่าวด้วยรอยยิ้มมันเป็นชายชราในวัยไล่เลี่ยกัน ราชันจันทราเทพและจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดที่มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกันแต่ด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่ได้กว่าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลจึงทำให้ราชันจันทราเทพรู้สึกริษยาชิงชังและต้องการแย่งชิงบัลลังก์จักรพรรดิ แน่นอนว่าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลรับรู้ถึงแง่มุมนี้ ดังนั้นมันจึงระวังตัวอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้มันเองก็ต้องการกำจัดราชันจันทราเทพที่เป็นดั่งหอกข้างแคร่เช่นกัน กล่าวได้ว่าพวกมันทั้งสองต่างมีความคิดที่จะเอาชีวิตซึ่งกันและกันทว่ายามนี้พวกมันกลับพูดคุยกันอย่างสนิทสนมดูกลมเกลียว นี่คือแท่นบูชาตะวันเทพโบราณแม้มันจะถูกทิ้งร้างแต่มันก็คือสิ่งที่บรรพกาลตะวันเทพกลั่นสร้างแน่นอนว่ามันไม่ถูกทำลายลงง่ายๆดังนั้นพวกเราต้องให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้ราชันจันทราเทพกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังข้าให้คนทดลองทำลายมันหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลพยักหน้าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำลายแท่นบูชาตะวันเทพโบราณ ฉะนั้นพวกเราต้องเฝ้าระวังสถานที่แห่งนี้เป็นพิเศษเพราะแท่นบูชาตะวันเทพโบราณก็คือแหล่งผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า หลังจากได้ยินการสนทนาระหว่างจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกับราชันจันทราเทพซ่งยี่เฉินและเฉินเซี่ยงก็รู้สึกผ่อนคลายได้บ้างเพราะยืนยันแล้วว่าพวกมันไม่สามารถทำลายแท่นบูชาตะวันเทพได้ในเวลาสั้นๆพี่ใหญ่หรือพวกเราจะขอแรงจากบรรดาราชันอาวุโส ราชันจันทราเทพกล่าว นอกจากพวกเขาเหล่านั้นแล้วข้าไม่คิดว่ามีใครอื่นที่แข็งแกร่งมากพอจะทำลายแท่นบูชา แม้จะต้องแบ่งปันผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าให้พวกเขาแต่ยังดีกว่าการคว้าน้ำเหลว เดิมทีราชันจันทราเทพต้องการครอบครองผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่ได้จากการทำลายแท่นบูชาตะวันเทพโบราณไว้เพียงผู้เดียวแต่ยามนี้จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลค้นพบเรื่องนี้แล้วและมันไม่ต้องการให้จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลได้รับผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามากเกินไป อย่างไรก็ตามยามนี้ราชันจันทราเทพไม่มั่นใจว่าตนเองจะได้รับผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเพราะกังวลว่าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลอาจวางแผนกำจัดมันทิ้งและนี่คือเหตุผลที่มันต้องการแจ้งเรื่องนี้ให้ราชันอาวุโสได้รับรู้เพื่อเป็นหลักประกันให้กับตนเอง จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลสามารถอ่านความคิดของราชันจันทราเทพได้อย่างรวดเร็วมันยิ้มขึ้นพลางกล่าวว่าพวกเขาเก็บตัวมานานหลายปีพวกเราไม่ควรรบกวนพวกเขาโดยไม่จำเป็นข้าคิดว่าพวกเราพยายามทำลายมันก่อนแต่หากไม่ไม่สำเร็จจะเรียกพวกเขาก็ยังไม่สาย เอาตามที่พี่ใหญ่กล่าวแล้วกันราชันจันทราเทพปั้นหน้ายิ้มพร้อมพยักหน้า จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกระชับกระบี่ขึ้นพร้อมควบแน่นอำนาจพลังครั้นจึงฟาดสับแท่นบูชาตะวันเทพโบราณหลายครั้งต่อเนื่องแต่แล้วกระบี่ของมันกลับแตกหักคามือเสียอย่างนั้น ผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าช่างกล้าแกร่งยิ่งนัก แม้กระบี่ของมันจะแตกหักแต่จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกลับรู้สึกยินดีเพราะมันได้ประจักษ์กลับความกล้าแกร่งของแท่นบูชาแล้วหากมันทำลายแท่นบูชาและนำชิ้นส่วนไปสกัดผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามันก็จะมีอาวุธเทพที่ทรงพลังกว่ากระบี่ที่แตกหักอย่างแน่นอน พื้นผิวของมันไม่ได้ระคายเสียด้วยซ้ำ ราชันจันทราเทพอุทานขึ้นด้วยความประหลาดใจสิ่งนี้ยิ่งทำให้มันต้องการครอบครองผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามากยิ่งขึ้น เห็นทีพวกเราจะต้องช่วยกันคิดหาวิธีการทำลายมันจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลขมวดคิ้วกล่าวพวกเราออกไปหารือเรื่องนี้กันก่อน ปัจจุบันมีเพียงพวกมันคู่พี่น้องที่เข้ามา ส่วนผู้ติดตามของพวกมันล้วนปักหลักรออยู่ด้านนอกหลุมลึก จริงสิพี่ใหญ่ก่อนหน้านี้มีใครบางคนเปิดตัวมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพที่สำคัญมันเป็นการเปิดตัวในเขตแดนผนึกประทับท่านค้นพบเรื่องนี้เช่นกันใช่หรือไม่ ราชันจันทราเทพกล่าว ใช่ ดังนั้นข้าจึงเข้ามาที่นี่เพื่อตรวจสอบแต่ไม่นึกเลยว่าจะบังเอิญได้พบเจ้าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมการเปิดตัวมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันจำเป็นต้องใช้ผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจำนวนมหาศาลแม้ไม่รู้ว่ามันเป็นใครแต่หากมันเปิดตัวมหาข่ายพลังภายในเขตแดนผนึกประทับย่อมหมายความได้ว่ามันคือศัตรูของตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาล ดังนั้นพวกเราจะต้องเฝ้าระวังเรื่องนี้เป็นสำคัญ ราชันจันทราเทพพยักหน้าทว่าในใจมันนึกสาปแช่งจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลไม่รู้จบเนื่องจากจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลไม่บังเอิญพบกับมันที่นี่แต่เป็นการจงใจลอบติดตามขณะที่มันไม่ทันได้รู้ตัว หลังจากราชันจันทราเทพและจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลออกจากพระราชวังใต้พิภพจิตวิญญาณแท่นบูชาก็เร่งส่งกระแสจิตมายังเฉินเซี่ยงเจ้าอันธพาลน้อยพวกเราสบโอกาสแล้วรีบลงมือเร็วเข้า ได้ยินดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงวิ่งออกมาจากที่ซ่อนตัวอย่างรวดเร็วที่สำคัญยังมีมนุษย์หนูแปดคนวิ่งมาพร้อมกับเขาซึ่งพวกมันล้วนถือผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าไว้ในมือ เมื่อเข้าถึงแท่นบูชาเฉินเซี่ยงและมนุษย์หนูอีกแปดคนจึงวางผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าลงบนช่องติดตั้งพร้อมเพรียงกันกัน เรียบร้อยแล้วพวกเจ้ารีบถอยห่างจากข้าก่อน จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวขึ้นเฉินเซี่ยงจึงนำตัวมนุษย์หนูทะลุมิติออกห่าง หลังจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าถูกติดตั้งแท่นบูชาก็เกิดการสั่นไหวอยู่ครู่ครั้นจึงประตูแสงเพลิงพุ่งสูงทำให้ผนังเพดานด้านบนระเบิดตัวในฉับพลัน ต้องทราบด้วยว่าพระราชวังใต้พิภพตั้งอยู่ลึกลงไปในชั้นใต้ดินแต่เมื่อพลังแสงจากแท่นบูชาตะวันเทพโบราณปะทุขึ้นมันก็ระเบิดชั้นดินทั้งหมดในฉับพลันมิหนำซ้ำยังปรากฏพลังแสงพุ่งสูงเสียดฟ้าและเชื่อมต่อกับดวงอาทิตย์ แน่นอนว่ามันคือปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ส่งผลให้ราชันจันทราเทพและจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลค้นพบอย่างทันทีทันใด ด้วยพลังแสงสีแดงเพลิงที่พุ่งสูงสู่ท้องฟ้าทำให้พวกมันตระหนักได้ทันทีว่ามันคือแสงจากแท่นบูชาตะวันเทพโบราณที่ได้รับอำนาจพลังจากผลึกจากพันดิหมื่นเต๋า นี่มันพลังจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า ราชันจันทราเทพตกตะลึงตาแข็งค้างเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น พวกเราเพิ่งออกมาจากหลุมลึก แล้วแท่นบูชาตะวันเทพโบราณมีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้อย่างไร ราชันจันทราเทพกำลังคิดว่าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลจะหารือกับมันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เมื่อหันกลับไปมันกลับไม่เห็นแม้แต่เงาของจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลเสียอย่างนั้น ราชันจันทราเทพเร่งสื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังจากจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลครั้นจึงพบว่าจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลได้ออกทะยานไปด้วยความเร็วสูง ราชันจันทราเทพพวกเราควรทำเช่นไรดี ชายชรากล่าวถามด้วยสีหน้ากังวลพลังแสงที่ปรากฏทำให้พวกมันตกตะลึงและหวาดกลัวอย่างยิ่ง พวกเรารีบถอนกำลังออกจากที่นี่เร็วเข้าราชันจันทราเทพตะโกนสั่งไปยังผู้ติดตามปรากฏการณ์ที่เกิดทำให้มันรู้สึกอึดอัดใจยิ่งนักเดิมทีมันคิดว่าผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าอยู่เพียงเอื้อมมือของมันแล้วแต่ยามนี้มันหายลับไปกับตาเสียอย่างนั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้มันพอจะรู้สึกดีได้บ้างนั่นก็คือจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลจะไม่ได้รับผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเช่นกัน ราชันจันทราเทพออกทะยานด้วยความเร็วสูงครั้นจึงไล่ตามจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลได้ทัน พี่ใหญ่ไฉนท่านถึงหนีออกมาโดยไม่บอกกล่าวกับข้าก่อน ราชันจันทราเทพทะยานเข้ามาตีคู่พร้อมกล่าวถามถาม เจ้าสมควรรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายชัดเจนแล้วว่าตระกูลเทพสุธากำลังจะฟื้นคืนในไม่ช้า ฉะนั้นข้าต้องรีบกลับไปที่พระราชวังเพื่อเตรียมความพร้อมจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกล่าวแม้เขตแดนผนึกประทับจะยังไม่ได้มีอันตรายแต่การอยู่ในนั้นย่อมไม่ใช่ความคิดที่ดี จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลรู้ดีว่าหลังจากแท่นบูชาตะวันเทพโบราณฟื้นฟูอำนาจพลังได้จะก่อให้เกิดผลพวงเช่นไร บรรดาเชื้อสายราชสกุลตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลรู้ดีว่าแท่นบูชาตะวันเทพโบราณแห่งตระกูลเทพสุธาเป็นแท่นบูชาตะวันเทพที่ทรงพลังมากที่สุดแม้อดีตผู้นำตระกูลเทพสุธาได้ปลดระวางแท่นบูชาตะวันเทพโบราณไปแล้วแต่ทว่าการทำลายแท่นบูชาตะวันเทพโบราณก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆอย่างไรก็ตามยามนี้แท่นบูชาตะวันเทพโบราณได้ฟื้นคืนอำนาจพลังและเห็นชัดว่ามันเป็นพลังจากผลึกจักรพรรดิหมื่นเต่าแน่นอนว่าพวกมันทั้งหมดไม่สามารถทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ได้ ยามนี้จิตใจของจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลเริ่มรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาแล้วเนื่องจากครั้งอดีตแปดเผ่าพันธุ์ที่ร่วมมือกันยังไม่กล้าเข้ารุกรานตระกูลเทพสุธาเพราะหวั่นเกรงอำนาจพลังแห่งแท่นบูชาตะวันเทพโบราณของตระกูลเทพสุธา หนึ่งช่วยยามให้หลังพลังแสงจากแท่นบูชาตะวันเทพโบราณจึงหยุดลงและยามนี้มันกำลังลอยตัวขึ้นกลางอากาศก่อนจะเคลื่อนตัวไปยังทิศทางของพงไพรตะวันเทพ เฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินได้ทะยานติดตามแท่นบูชาตะวันเทพโบราณไปเรื่อยๆและด้วยการนำทางของแท่นบูชาตะวันเทพโบราณก็ทำให้ทั้งสองสามารถข้ามผ่านม่านพลังทั้งเก้าชั้นได้อย่างง่ายดาย ไอ้พวกตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลหนีได้เร็วชะมัดเฮ้อ ครั้งนี้ข้าจะปล่อยให้พวกมันหนีไปก่อนจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวเมื่อมาถึงใจกลางพงไพรตะวันเทพแท่นบูชาตะวันเทพจึงลงจอดบนพื้นดิน จิตวิญญาณแท่นบูชาท่านสามารถทำให้อสูรสวรรค์โบราณกลับคืนสภาพเดิมได้หรือไม่ ซ่งยี่เฉินกล่าวถาม อืมมข้าจะลองดูก่อนหากจิตวิญญาณได้รับความเสียหายรุนแรงข้าอาจกู้คืนจิตวิญญาณพวกเขากลับมาไม่ได้แต่หากจิตวิญญาณเข้าสู่สภาวะหลับหลับข้าจะสามารถทำให้พวกเขากลับคืนสภาพเดิมได้จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวว่าตอนนี้ข้าจะส่งเสริมการป้องกันด้วยการแก้ไขผนึกประทับของเขตแดนก่อนเดิมที่มันเป็นผนึกประทับที่พวกมันจัดตั้งแต่ข้าจะทำให้มันอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า หลังจากนั้นข้าจะเริ่มการช่วยเหลือคนอื่นๆกล่าวจบแท่นบูชาตะวันเทพโบราณก็ได้ปะทุพลังแสงขึ้นสู่ท้องฟ้าม่านพลังจากผนึกประทับที่ปิดล้อมเขตแดนอันกว้างใหญ่ จึงแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานในฉับพลัน เมื่อผนึกประทับที่เคยเป็นม่านพลังสีเทาหม่นกลายเป็นสีแดงฉานมันก็ทำให้เขตแดนผนึกประทับดูน่าหวาดกลัวอย่างยิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ